ฮะอากาศมันร้อนเนี่ย
มึงร้อน
ร้อนขนาดนั้นอ่ะ
อ๋อ ไม่ไม่เปิดไม่เปิดแอร์อะ
อันนี้อันนี้คนที่เข้ามาอีกคนมันชื่อว่าปัดนะ อายุยี่สิบสามเท่าเรา
ครับผมมาถึง
ยี่สิบแล้ว
อายุเท่าไหร่
อีกคนหนึ่งยี่สิบเอ็ดครับ
อ่ายี่สิบ
ยี่สิบครับ
อ๋อ
อ๋อ
โอเคครับ ครับครับน้องเจมส์ครับครับ น้องเจมส์อายุเท่าไหร่นะยี่สิบ
ขึ้น ยี่สิบครับขึ้นขึ้น
ไม่สิบแปดไอ้สิบ
ปีสองครับ
สิบแปด
ขึ้นปีสองเรียนวิศวะครับ
แค่แค่อวดวิศวะด้วยแค่
เอ้ย
ธรรมดาที่ไหนอ่ะ
อันนี้อันนี้เพิ่งยี่สิบเลยไหมหรือไง
ครับใช่ครับ
บอสอันติมันไม่สามารถแคสเซิลแอนิเมชัน
เอาแล้ว
ไป
ได้
แล้วตอน
นี่ก็เข้าผับได้เลย
แล้วตอนสิบแปดสิบเก้านี่เข้าแล้วเราได้ไหมครับเนี่ย
เข้าได้ครับ
เน่
ไม่ตำรวจไม่มาตรวจหน่อยวะ
กาดมันกาดมันขอดูแค่ว่ามีบัตรนักศึกษาหรือเปล่าอ่ะ
อ๋อ
อ๋อถ้าถ้าถ้า
ไม่มีบัตรนักศึกษาเข้าได้
ประชาชนเนี่ยเรียบร้อย
ที่จันทร์นี่ไม่ได้
อืมตำรวจไม่ลงเพราะว่าร้านเหล้าจ่ายสวย
ที่จันทร์นี่ไม่ได้เลย
แต่อะไรนะแต่อะไรนะ
ใจสวย
อ๋อ
แต่ที่จันทร์นี่ไม่ได้เลยไม่ให้ข้าวเลย
มาเก็บทุก ทุกตอนห้าทุ่มอ่ะ มาทุกวันอ่ะ
สาย A มากันเกือบครบละตอนนี้ เหลือแค่ อีกสามคนสามหน่อก็คือ
อีกสามหน่อ ได้เป็น
ใช่
ที่ขาย
หน่อแล้ว
สามหน่อ
ส้มอยู่
ล่าสุด ยี่สิบสอง
โอ้พี่บีท
ไม่มัน
สายเอมันกลุ่มออฟเดต
ไม่โดน
ก็ใจร้อน
ชัดเลยดีกว่า
มันแหลก
น่ะ
สายเอนี่มันกลุ่ม
ปิงมัน
อย่า
ออฟเดตดีกว่า
เยอะ
ใจร้อน ค่อยๆเล่น
ปิงมันเยอะ
ก็ใจเย็นๆสิถ้าปิงเยอะอะ
พีท พีท
ว่าไงครับ
ดีอะไม่อยู่กลุ่มออฟเดตไอ้เหี้ย
ปิงร้อยหนึ่งอ่ะ ไง
อะไรนะ
ดีอะไม่อยู่กลุ่มออฟเดตไอ้เวน
จะรู้ไหม
แก้ไงวะ
น่ะ
กลุ่มอัปเดตแล้ววะ
ไอ้กลุ่มดูกลุ่มเอดิไอ้เหี้ย มีไอ้เหี้ย
เออ
แข็งๆทั้งนั้นเลย
มง
กลุ่มเอนี่สายตึงกลุ่ม
วียี่
A สายตึงจัดๆอะ
อันเดียวกลุ่มออฟเดตเนี่ย
กลุ่มหนึ่ง
กลุ่มออฟเดย์ <laughs> ดาว
กลุ่มบีแม่งกลุ่มติงตองรวมตัวกันเนี่ย
ไม่ไม่กลุ่มบีเป็นกลุ่มรองคอม
เออ
จะเล่นอะไรพี่สตาร์
ไม่รู้เรื่อง ไม่กินไม่กินไม่กิน
เป็นกลุ่มที่จะเอาอะไรแปลกๆมานำเสนอให้เพื่อนดูประจำ
ใช่เอาฮาเนี่ยใส่เนี่ยชนะแพ้ชนะไม่สนใจ
เขาเรียกอะไรคอนเทนต์เล่นเพื่อคอนเทนต์นะ
ได้เดียว
เดี๋ยวดูก่อน
เล่นเอาสินเทียว
ฮะ
ได้ยินได้ยินได้ยิน
ได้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 
ไม่อ่ะ
ก็ไม่ต้อง stream เดี๋ยว มึงจะโกงกันไง
แรงนะเนี่ย
เล่นกันเองแต่โกงอีกเออ
อืม
มาละ
อันนี้มีสามรอบใช่ป่ะ ใส่หนึ่ง
ทีมได้ไม่ใช่เหรอ
รอบใส่สองรอบก่อน
พร้อมกันทุกคนอะ
รอบ
แบบนี้ก็บีท บีท stream ยังอะ
เปิดดูหลายคนไม่ได้มันดูได้ทีละจอ
ได้ใช่ไงก็ก็หมายถึงว่าดูทีละจอแต่ว่าครอปแค่หน้าจอเดียว
ไม่ใช่
พอเข้าเกมใช่ไหมก็กดเลือกด้านข้างอะบีท
ไม่ใช่
ใช่ มันทำไม่ได้อะ เออทุกคนต้อง stream
อะ
เราที่เราหมายถึงอะบีทให้ crop หน้าจอหน้าจอเดียวไปเลย ไม่ต้องมันก็ไม่ต้องไงก็ไม่ต้องบีทบีทแข่งรอบไหน
กลุ่มเอ
เอาเหรอเอองั้นก็ไม่ต้อง
เออ
stream
เออแค่นั้นอะจบ
จบจบไป
เดี๋ยวใครอยากบันทึกวิดีโอก็ได้
ฮัลโหล
ว่าไงครับกาย
เออนั่นแหละ
อ่าต้องเข้าใจก่อนนะครับว่ามันไม่ใช่รายการใหญ่ครับอย่างแรกเลยคือผมจัดใน community และแน่นอนว่าทุกคนมี trick อะไรก็เต็มที่ครับเงินรางวัลมันก็เป็นของคนที่ชนะไป ผมหาเงินมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แต่สิ่งที่ผมสื่อไปมันไม่ใช่ทริคไง
อ่า อ่าก็ก็แล้วแต่ผมบอกแล้วไงว่าใครจะใช้โปรแกรมโกงไม่โกงมันก็ส่วนไอ้นั้นก็คือ ผมก็บอกไปแล้วก็ขอว่ามันเป็นพวกเดียวกันนะมันคงไม่ได้น่าจะขนาดนั้นหรอก อีกอย่างหนึ่งเราในแค่ community ไงมันไม่ใช่รายการใหญ่ครับ คือถ้าแบบผม
สวัสดีครับ
ให้
ครับ
หาเงินรางวัลมาให้
ผมไม่รู้อ่ะแต่คนคนอื่นโอเคไหมล่ะ แบบ
โอเคกับอะไรอ่ะ
อย่างเช่นเปิด
เปิดบีดเลยนะ
เปิดบริสอย่างเงี้ยเปิดเว็บไกด์ดูระหว่างเล่น
ก็ไม่อ่ะ
ไม่ผิดก็ไม่ได้ใช้โปรแกรมโกง
ไม่
มันดูแนวทาง
ใช่มันมัน
บิด
ได้
มันมันไม่ผิดเข้าใจ
ส่วนอันนี้ส่วนตัวนะ อันเนี้ยต่อให้เปิดอะไรก็ตามอ่ะมันไม่สามารถทำตามได้ร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะมันแล้วแต่ดวงจริงๆอ่ะ
จริง
อืม
มันแค่แนวทางเฉยๆไม่ใช่เหรอ
ครับ บวกหนึ่งครับ
มันมันไม่เหมือนมันไม่เหมือนเขาเรียกว่าอะไร
มันไม่ใช่แรงนะ
บางคนก็ บางคนก็คิดไม่ออกว่าเล่นอะไรดีไงก็ดูไปเถอะ
ไม่กายเป็นอะไร
อืม
เราจะถามแล้ว คือคนที่ใช้บิตหรือใช้ ดูดูดูไกด์